สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมทดลองเครื่องไม้เครื่องมือใหม่นะครับชนิดใหม่ นะครับเป็นการ เผยแพร่ความคิดความรู้โดยที่ไม่ต้องมองหน้าคนพูดนะครับเพราะว่าพี่น้องก็อาจจะเบื่อหน้าเบื่อตาแล้ว สิ่งที่ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือ ในทุกวันนี้นะครับมีพี่น้องที่นำเสนอข้อมูลในรูปแบบที่น่าสนใจมากนะครับ คือทำเป็นรูปภาพนะครับเสร็จแล้วก็มีคำประกอบ แล้วรูปภาพก็จะเป็นรูปภาพบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งชัดเจนมากนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคำบรรยายหนังสือบรรยาย ในลักษณะที่กระชับ นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอย่างมากนะครับในฐานะที่ผมเป็น ครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับได้มองดูพัฒนาการของการสื่อสารนะบนโลกอินเทอร์เน็ต นะครับในกระบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่จริงของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับก็ได้ดู นะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยนะเป็นการออกแบบที่ดีมากๆเลยนะครับข้างบนนี่เขียนว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาล ศาลรัฐธรรมนูญนะไม่ใช่ศาลแต่เป็นองค์กรอิสระ ศาลรัฐธรรมนูญจึงออกหมายจับไม่ได้ นะครับนี่คือประเด็นหลักเลย ก็คือนะชี้เป้าไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าจริงๆนะเป็นแค่องค์กรอิสระไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะออกหมายจับนะครับซึ่งก็จริงนะครับ หมายจับต้องเป็นหน้าที่ของศาล แพ่งหรือศาลที่จริงต้องเป็นศาล อาญานะครับแล้วแต่นะครับ เอาละ แล้วเขาก็เอาข่าวแบบสั้นๆนะคือลักษณะอย่างนี้เนี่ย นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องไปเขียนให้ยาวไม่งั้นคนจะไม่ค่อยอ่านแล้วหลายคนไม่มีเวลานะอย่างนี้จะเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาเขาบอกว่าเมื่อเวลา 12.10 น.เนี่ยอาจจะขาดวันที่นะครับแต่ว่าเวลาไปแชร์ที่ Facebook เนี่ยคนก็รู้ว่าเป็นวันนั้นนะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นรูปนะคนก็อ่านได้เร็วนะครับ แล้วก็เซฟเอาไปขยายต่อก็ได้ง่ายนะครับแล้วเนื้อความเนี่ยมันเรียกว่าคนที่ ไม่มีเวลาเนี่ยสามารถจะเข้าใจได้ทันทีเลย ศาลรัฐธรรมนูญออกหมายจับนายธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนพิเศษหรือ DSI เนี่ยไม่ว่ามีความผิดทางกฎหมายฐานละเมิดอำนาจศาล ในหัวข้ออายัดบัญชีกลุ่มกปปส.โดยไม่มีหมายศาลซึ่งมีความผิดทางประมวลอาญาแห่งรัฐธรรมนูญ นะครับ คือไปอายัดโดยที่ไม่มีหมายศาลนั้นเถอะถือว่า ทำความผิดนะครับแต่ว่าคนที่ ออกหมายจับเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ทางฝั่งของเสื้อแดงก็เลยโต้กันมาว่า นี่นะครับ ด้วยข้อความข้างบนว่าไม่ใช่เป็นศาลไม่มีสิทธิ์ออกหมายจับนะครับอันนี้คงเป็นภาพที่เอามาจากของฝั่งตรงกันข้ามที่ พยายามจะเนี่ยบางทีก็ต้องอ่านเหมือนกันนะครับว่านี่เป็นข้อความที่ ข่าวที่มาจากฝั่งนะตรงกันข้าม นะครับนี่คงจะเป็นสิ่งที่มาจาก ฝั่งตรงกันข้ามพวกโดนหมายจับแล้วเหมือนกับบอกว่าสะใจมันโดนแล้วแต่ว่าคนที่เขาตอบโต้นี่เป็นเสื้อแดงบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาลแต่เป็นองค์กรอิสระนะครับศาลรัฐธรรมนูญจึงออกหมายจับไม่ได้นี่คือประเด็นที่มาทับข้อความเนื้อหาข่าวตรงนี้ นะครับเป็นการตอบโต้กันของสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายนี้นะครับเป็นนี่เป็นสื่อที่มาจากอีกฝ่ายหนึ่งมีข้อความอย่างนี้แต่ว่าฝ่ายแดงเนี่ยโต้นะครับแต่ใช้อักษรเหลือง <laughs> น่าสนใจใช้อักษรเหลืองนะครับ เพราะว่ามันจะได้ตัดกับสีแดงสีดำนะครับ แล้วก็เป็นการใช้สีการออกแบบที่ดูดีมากนะครับในกรอบหนึ่งกรอบเนี่ย ได้เนื้อหาสาระแล้วก็คนอ่านปุ๊บเนี่ยเข้าใจแต่ว่าอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์มานิดหน่อยในการตีความว่านี่เป็นข้อความของนะฝั่งตรงข้ามที่ออกมาประชาสัมพันธ์ให้ดีใจกันในกลุ่มคนเสื้อเหลือง แต่นี่เป็นข้อความทับขึ้นมานะครับนะ บอกว่าที่จริงออกไม่มีสิทธิ์ออกหมายจับหรอกนะครับนี่น่าสนใจนะพี่น้องนะที่ผมจะลองดูว่ามีรูปอื่นที่น่าสนใจอีกไหมนะครับ แหมรูปนายกปูนะครับอันนี้ก็ความสง่างามความสวยของเธอนี่ นะครับ ถือว่าขายได้ว่างั้นเถอะนะครับความเท่ ก็อันนี้ก็เป็นข่าวสำคัญเลยในเรื่องของ คำพูดวาทกรรมของนายกหลังจากที่โดนบีบเยอะแยะเลยนะครับเธอก็แสดงความเข้มแข็งแล้วก็มีนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นวาทกรรมที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะครับไอ้ตัวนี้ ที่บอกว่า ในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดิฉันขอยืนยันจะไม่ยินยอมให้ใครคนใดมาแบ่งแยกดินแดนประเทศไทยอย่างเด็ดขาด ก็เป็นเกมการเมืองนะครับนี่ในฐานะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายกด้วยก็บอกว่าเรื่องแยกดินแดนเนี่ยยอมให้ใครไม่ได้เพราะว่าเขาพยายามจะใส่ใครว่าทางคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับพี่น้องทางเหนือและอีสานที่ไม่พอใจแล้วก็พยายามที่จะแยกดินแดนนะครับ ก็ชัดเจนนะมีรูปนะ สิ่งสื่อความหมายนะฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายกเนี่ย ยอมไม่ได้เพราะนั้นก็คือบอกว่าจะไม่ใส่ร้ายหนูไม่ได้นะว่างั้นนะครับ เกมการเมืองประเทศไทยน่าสนใจมากนะครับ อันนี้ก็เป็นการไป capture ไอ้ไม่ว่าจะ Instagram หรือว่าเป็น อะไรนะฮะหรือTwitter นะครับหรือบางทีก็เอามาจากหน้า Facebook ซึ่งในการต่อสู้กันทางการเมืองที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็จะมีพี่น้องเราเนี่ย นะไปสอดแทรกไปเอาข่าวไปความเคลื่อนไหวของฝั่งตรงกันข้ามด้วยฝั่งตัวเองด้วยชอบใจตรงไหนก็จะ capture screen มาซึ่งลักษณะนี้มันทำให้ง่ายมากเลยนะครับและเวลา capture มาเป็นภาพเนี่ยคนที่ไม่เป็นเพื่อนก็สามารถจะเข้าไปดูได้ นะครับสมมุติว่าเขาเข้าไปขโมย Facebook จากคนที่เขาปิดไว้เฉพาะกลุ่มตรงกันข้ามจะเป็นแดงเป็นเหลืองเนี่ย capture ออกมาปุ๊บเป็นหลักฐานนะครับแล้วมันก็จะมีรายละเอียดอะไรอยู่นั้นหมดอันนี้คุณอิสลามั้งนะตัว L นี่ไม่แน่ใจมาจากอะไรแต่วินิตกุลนะครับ ขอสารภาพว่าเคยเข้าไปอยู่ในม็อบกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์260 คนนั่งประชุมวางแผนหาข้อมูลมาปฏิรูปประเทศทำออกมา176 หน้าส่งให้กรรมการกปปส.สุดท้ายตามเรื่องได้คำตอบว่ายังไม่ใช่แนวทางการปฏิรูปตามแบบเราต้องการทำให้สมาชิก260 คนขอถอนตัวและลงความเห็นว่าท่านยังไม่ได้ปฏิรูปตนเองยอมรับความเห็นคนอื่นนะครับมีแต่ต้องการว่าร้ายคนอื่นจึงออกจากการชุมนุมในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับมีคนบอกว่าผมอ่านมกราคมผิดนะครับจริงๆผมไปดูแล้วเนี่ยมกราคมก็ได้มกราคมก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วคำว่ามกราคมนั้นเป็นสิ่งที่คนนิยมมากกว่าแต่เดิมนั้นคนจะบอกว่าต้องอ่านมกราคมแต่ให้เข้าใจไว้นะครับคนที่ไปบอกว่าคนอื่นอ่านผิดนั้นนะครับมีพี่น้องที่อยู่ใน YouTube นะให้คำแนะนำมาว่าแค่อ่านแค่นี้ยังผิดเลยแต่เรียนให้ทราบเลยนะครับมกราคมนะเป็นคำที่นะปกติที่อ่านตามหลักสากลได้ตามหลักที่ยอมรับกันได้แต่มกราคมก็อ่านได้แล้วเป็นที่นิยมมากกว่าด้วยนะครับอันนี้ก็ให้รับทราบกันนะครับ อีกอันเป็นยังไงเนี่ย สันดานสลิมโกรธพ่อแม่เด็กที่ไม่ยอมให้สุเทพจัดงานศพลูกถึงกับยัดเยียดให้เป็นเสื้อแดงกล่าวหาเป็นคนเผาห้างเรียบร้อย เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องปรากฏการณ์นะครับ พ่อของน้องสองคนที่เสียชีวิตนะโดนระเบิด นะ ไปพร้อมๆกัน นะครับก็มีความพยายามของทางฝั่งทางกปปส.เนี่ย นะครับจะพยายามเข้าไปจัดงานศพนะครับ แต่ปรากฏว่าในทางฝั่งพ่อของลูกเนี่ยเขาไม่ยอมรับ นะครับพอไม่ยอมรับอย่างนี้ปุ๊บคุณฟ้าพรทิพานี่เป็นเรียกว่าเป็นดารานะฝ่ายหญิงนะครับนี่คุณฟ้านี่อยู่ในกรณีที่ทางภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนกำลังเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับเพราะเธอเป็นคนที่ไปฟ้องในเรื่องของ กฎหมายหมิ่นนะครับ แล้วก็ลักษณะการนะกระทำตัวของเธอในแง่ของการสร้างความเกลียดชังใส่ร้ายป้ายสีทำให้คนอื่นนะถูกดูถูกเกลียดชังหรือว่าสร้าง hate speech เนี่ยมีอยู่เยอะพฤติกรรมที่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นนั้นเราบันทึกเอาไว้นะครับก็คงจะเป็นหนึ่งในรายชื่อของบุคคลที่เราจะส่งไปให้ต่างประเทศนะครับเพื่อดูว่า นะครับเป็นผู้ละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่อย่างไรให้เขาพิจารณาข้อมูลเสร็จแล้วก็ต่างชาติก็จะพิจารณาว่าจะให้เข้าประเทศเขาหรือไม่นะครับ ก็เนี่ยเธอเป็นคนโพสต์เองเขาบอกว่าถึงว่ากำนันก็คือกำนันสุเทพเนี่ยจะจัดงานศพให้ก็ไม่ยอมที่แท้มันเป็นเสื้อแดงนี่เองพอเป็นเสื้อแดงอย่างนี้ปุ๊บก็ต้องนะเกลียดชังเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณฟ้าพรทิพานะครับ ปรากฏการณ์น่าสนใจนะการจัดรูปเล่มต่างๆนี่ดูดีมากเลยมืออาชีพเลยนะครับเนี่ย ถือว่าถ้าเป็นการฝึกทำสื่อทำอะไรเนี่ยนะมันใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นะ เอาอีกสักอันไหมนะครับโอ้ในกรุงเทพไม่คิดว่าเราจะได้เห็นภาพอย่างนี้นะครับ นี่ผมไปอยู่ที่เมืองคาบูเนี่ยมันจะมีนะบ้างทหารที่เขายืนอยู่ตามจุด แต่แม่นะมันไม่ขนาดนี้ครับไม่มีบังเกอร์ยกเว้นออกไปนอกจังหวัดต่างๆเนี่ยก็จะมีนะก็แต่บังเกอร์เขาไม่ได้ไปอยู่ในเมืองอย่างนี้ครับเขาอยู่ตามถนนเป็นเรียกว่าเป็นด่านนะ เป็น checkpoint เฉยๆนะครับแต่นี่เรียกว่ากะว่าจะต้องมีการฆ่าการฟันกันเลยนะครับเนี่ย ไม่นึกเลยว่าเกิดมาชาตินี้จะได้เห็นปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นที่ในใจกลางเมืองหลวงของประเทศไทย นะครับ แหมมาไหนก็ไหนนะดูสิครับเนี่ย นี่ลักษณะนี้ก็ <laughs> เอาหลักสงครามเข้ามาเลยนะพรางที่เป็นจุดเนี่ยนะครับมันจะพรางทำไมคนก็รู้ว่าเป็นจุดที่ทหารอยู่นะแต่ว่าคงเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเขาแล้วเป็นกาชาดนะครับเนี่ยเอาเครื่องหมายกาชาดเข้าไปแต่ในนั้นเนี่ยนะครับมี M16 มีอาวุธหนักเลยแล้วเข้ามาในสภาพอย่างเงี้ยไปช่วยเหลือคนเจ็บหรือว่าจะทำให้คนเจ็บหรือเปล่านะก็เป็นเรื่องตลกสำหรับประเทศไทยนะครับ เอาอีกอันหนึ่งโอ้ยอันนี้คุณอาคมซิดนีย์ครับหล่อเหลาเอาการเลยนะครับคุณอาคมประกาศชัดเจนนะครับออกหน้าเปิดหน้าชก แล้วก็ชกหมัดตรงด้วยนะครับนี่ ท่านบอกว่าโน112กูไม่เอามึงใส่หัวไปซะนะครับ ก็เป็นความน่ารักสไตล์คุณอาคมนะครับพูดตรงแต่ว่าท่านดูไม่ใช่เป็นคนหยาบกร้านนะครับเนี่ย ประเด็นที่นำเสนอนั้นก็ชัดเจนท่านยืนในหลักการนะครับก็ถือว่ามีแฟนประจำอยู่เยอะนะครับคุณอาคม นะครับนี่เพิ่งล่าสุดเองวันที่16เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเองนะครับ ก็ท่านเป็นบุคคลหนึ่งซึ่งให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับ อาจจะมีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ว่านะ ท่านก็กล้าเปิดเผยนะครับ นี่อะไรเนี่ยนายกอบจ.สุราษฎร์นี่ก็เนี่ยดูลักษณะของการ capture screen มาเนี่ยผมเห็นแล้วชอบนะครับก็เลย save เอาไว้เนี่ยมนตรีเพชรคุ้มนะครับซึ่งเป็นเขาจะเป็นพี่ของนักกีฬาคนดังนะ ได้เป็นนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีถิ่นของสุเทพเทือกสุเทพเทือกกาจะมายึดกรุงเทพปรากฏว่าตอนนี้โดนยึด <laughs> บ้านเก่าตัวเองโดนยึดนะครับนายกอบจ.ตกเป็นของคนที่ไม่ใช่คนของสุเทพซะแล้วนะครับนี่เขาบอกเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.สุราษฎร์พลิกโผ เมื่อนายมนตรีเพชรคุ้มอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นอาของวรพจน์เพชรคุ้มฮีโร่วีรบุรุษเหรียญเงินโอลิมปิกสามารถโค่นตระกูลเทือกสุบรรณที่ผูกขาดการเมืองระดับชาติท้องถิ่นได้สำเร็จถือเป็นนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีคนแรกที่ฝ่าฟันตระกูลเทือกสุบรรณได้นับเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม กระชับเห็นแป๊บเดียวเนี่ยนะแต่เขาก็ใส่ข้อความเห็นใส่ความเห็นไปด้วยนะชาวสุราษฎร์ตาสว่างเลือกตั้งอบจ.สุราษฎร์พลิก ตระกูลเทือกสุบรรณถูกโค่นนะครับ มันเนี้ยบนะครับผมว่าเข้าท่านะพี่น้องที่ผลิตข่าวสารอย่างนี้นะครับถือว่าช่วยเหลือคนที่นะ ไม่มีเวลาเนี่ยอาจจะใช้เวลาตรงนี้หน่อยแต่ว่านี่เป็นบันทึกประวัติศาสตร์นะครับแต่ถ้าจะให้ดีผมแนะนำให้ใส่ที่มาที่ไปด้วยนะครับแหล่งข่าวถ้ากรณีที่มันจะต้องมีอ้างอิงเนี่ยนะครับใส่เข้าไปหน่อยมันจะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือเพราะไม่งั้นเนี่ยจะ ดูไม่ออกว่าเป็นแหล่งข่าวที่มาจริงหรือไม่อย่างไรอะไรเงี้ยนะครับก็จะต้องอ้างอิงให้มันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นก็จะเป็นประโยชน์กับการบันทึกประวัติศาสตร์นะครับ นะ อันนี้ข่าวล่าสุดเลยนะครับนี่ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาเนี่ย <coughs> เดือดร้อนเรื่องเงินจำนำข้าวไม่ได้สักทีก็มีการ นะครับเขาเรียกว่า ปัดแข้งปัดขาโดยกปปส.แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเขาไม่สนับสนุนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะครับแต่ไม่รู้ว่าไปเกี่ยวกับประชาชนแค่ไหนนะก็นะเกินเลยไปถึงขนาดว่าถอนเงินถอนทองไปกดดันเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ออกมาด้วยนะครับที่เป็นฝั่งเหลืองก็มาขัดขวางไม่ให้มีการให้กู้เงิน ปรากฏว่าข่าวไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเนี่ยขาดวันที่นะครับเนี่ยมาระบุใส่วันที่ไปหน่อยนะผมแนะนำนะครับใส่วันที่เข้าไปหน่อยจะได้รู้ว่าข่าวนี้อยู่ในช่วงไหนเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่ดีมากนะครับกองทัพเบิกงบลับจำนวน 1,000 ล้านบาทนะครับทหารตั้งจุดตรวจ176จุดทั่วกรุงเทพตอนนี้เห็นว่าตัวเลขขึ้นไป200กว่าแล้วนะครับอ้างไว้ดูแลความสงบแล้วเหตุใดยังมีความวุ่นวายอยู่หรือเพียงแค่อยากได้เงินไว้ใช้หลังเกษียณนั่น นะครับมีรูปด้วยเจ้าทุกข์นะครับ นะเอาอีกสักอันหนึ่งนะครับมีเวลาอีก1 นาทีนะครับ อ้าวเรื่องคุณสาธิต เซกอลนะครับปรากฏว่ามีคนที่เขาภูมิใจนักหนาว่าพาคุณสาธิตเนี่ยนะครับเขาบันทึกไว้ในหน้าส่วนตัวเขามีเรื่องมาประกาศแจ้งให้ทราบนะว่าเมื่อวานเรื่องที่คุณสาธิตรักในหลวงนะซีโกเนี่ยเมื่อวานผมและคณะได้ นำคุณสาธิตเซโกไปสถานที่แห่งหนึ่งและสถานที่แห่งนี้ไม่สามารถถ่ายภาพใดได้และบทสรุปเรื่องราวคุณสาธิตที่จะถูกในประเทศนั้นจะจบลงด้วยการดำเนินชีวิตอยู่ในประเทศไทยได้ต่อไปจนหมดสิ้นอายุขัย ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้หญิงตลอดจนพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้กำลังใจพี่ชายของผมเราจะทำงานเพื่อชาติและสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของเราขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมหม่อมหลวง ธรรมธนวัฒน์สวัสดิวัฒน์นะครับและคณะทีมงานกลุ่มรักในหลวงนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มนี้ครับเนี่ยนะครับเขาพานายสาธิตเนี่ยไปเฝ้าคนใหญ่คนโตก็ต้องตามข่าวนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยทางฝั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านจารุพงศ์ก็สรุปไปแล้วนะครับว่านะครับ ให้อยู่ไม่ได้ต้องไล่และท่านเฉลิมด้วยจะเป็นอย่างไรติดตามนะครับวันนี้เวลาหมดเวลาลาก่อนนะครับวันนี้หวังว่าพี่น้องจะ